แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ 28 มกราคม 2569 นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด 9 ครับผม ตัวเน้น 90 กับ 98 นะครับ วิ่งรูด 9 ครับผม เน้น 90 กับ 98 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ 28 ครับผม มกราคม 2569 นะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด 9 ครับผม วิ่งรูดเป็น 9 นะครับ 4 ตัวครับผม 4 ตัววันนี้ครับผม 2098 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับเราก็จะเอา4ตัวนะครับผม2098ครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผม แล้วเราก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด9ครับผม4ตัว2098นะครับเราก็จะตัด3ตัวได้209ครับผม209กับ098นะครับผม2ตัวเด่นครับผม2ตัวเด่นวันนี้นะครับผม90ครับ92ครับผม แล้วก็98ครับผม ส่วนตัวกันวันนี้นะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้20ครับผม28นะครับ แล้วก็80ครับผม วันนี้เรามีเลข20นะครับผม28แล้วก็92ครับผมก็จะแปลงเป็นเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม00ครับ88นะครับผมแล้วก็99ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม28 มกราคม 2569 ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด9ครับผม4ตัว2098 3ตัว209กับ098ครับผม วิ่งรูด9นะครับ4ตัว2098 3ตัว209กับ098ครับผม2ตัวเด่นนะครับ90 92 98ตัวกันเป็น20 28แล้วก็80ครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม00 88 99ครับ อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ90 92 98ตัวกันเป็น20 28แล้วก็80ครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม00 88 99ครับอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่3ตัวนะครับผม098ครับผม2ตัว90กับ98นะครับผม สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่3ตัวนะครับผม098ครับผม2ตัว90กับ98ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ